สพปเพชรบุรีเขตสองสง่าเรืองรอง
ในเบื้องต้นนี้ทางสำนักงานเขตได้เตรียมการในเรื่องของการ แจกคู่มือนะคะ ซึ่งลักษณะหน้าตาของคู่มือจะเป็นรูปเล่ม สะดวกในการพกพานะคะ คู่มือตรงนี้จะนำแจกให้กับ ทุกโรงเรียนในสังกัดโดยจะนำใส่ในช่องรับเอกสารนะคะ ให้กับทางโรงเรียนแล้วก็ได้นำแขวน เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ รวมถึงแบบประเมินที่เราได้ ทำเป็น คิว อาร์ Code นะคะ ซึ่ง รูปเล่มจะได้ไม่หนามากเราได้ใส่ คิว อาร์ Code ไว้ไว้ที่ด้านหลังปกนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทางโรงเรียนที่จะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูได้นะคะ กับสะดวกทุกเวลาที่ท่านต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติม ทีนี้ในรายละเอียดสำหรับทางกลุ่มนิเทศได้เตรียมการในเรื่องของการทำหนังสือราชการแจ้งให้กับทางโรงเรียนได้ทราบในปฏิทินเตรียมรับการประเมินเบื้องต้นไว้ไว้คร่าวๆดังนี้นะคะ ก็คือเริ่มจากวันที่หนึ่งถึงห้ามิถุนายนเราจะ ให้ทางโรงเรียนได้รับเล่มเอกสารนะคะ ในช่องรับเอกสารที่ทางสำนักงานเขตได้เตรียมไว้ให้ ในช่วงระหว่างจากหลังจากวันที่ห้าคืออ่าตั้งแต่วันที่ห้าไปนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบห้ามิถุนายนก็เป็นในช่วงของให้โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมสำหรับตัวเองนะคะ เป็นการเตรียมรับการประเมิน คือประเมินตนเองโดยดูจากแบบประเมินที่ทางสำนักงานเขตได้เตรียมไว้นะคะ ทั้งสี่ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพ ด้านครู ด้านผู้เรียน แล้วก็ด้านผู้บริหารนะคะ ระหว่างช่วง ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน ก็จะเป็นในช่วงที่คงต้องขอความอนุเคราะห์ให้ทุกโรงเรียนได้ส่งแบบรายงานนะคะ จากที่ท่านได้ประเมินตนเองเรียบร้อยแล้ว ก็นำส่งให้กับที่กลุ่มนิเทศนะคะ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ให้ทางโรงเรียนได้เตรียม พัฒนาหลังจากที่เราได้รู้ผล การประเมินของตนเองในเบื้องต้นแล้วนะคะ ในช่วงของการปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมตามเกณฑ์ตามองค์ประกอบตามมาตรฐานตัวชี้วัด ซึ่งตรงนี้ทาง ทางคู่มือตรงนี้เกณฑ์การประเมินต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็อยู่ในเล่มคู่มือเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นในในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนสิงหาคมก็เราก็จะมีคณะกรรมการที่ทาง คณะทำงานรวมรวมถึงทางคณะผู้บริหารในระดับเขตเราก็ได้พูดคุยกันว่าเราก็คงจะมีคำสั่งนะคะ แต่งตั้งเป็นท่านประธานศูนย์เครือข่าย รวมถึงท่านผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นคณะในในการที่จะ ลงพื้นที่นะคะไปประเมินตามตามข้อกำหนด ต่อจากนั้นก็จะเป็นกรอบระยะเวลาในช่วงกลางเดือนสิงหาแล้วนะคะที่เราจะต้องให้เสร็จสิ้นภารกิจในช่วงของช่วงเวลาของการประเมินทั้งหมด ก็คงจะเป็นช่วงของการสรุปผลการประเมินนะคะประกาศผลแล้วก็มอบเกียรติบัตรรางวัลในลำดับต่อไปค่ะ ส่วนในในรายละเอียดนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมขอเพิ่มเติมต่อจากที่ท่านรอง อดิศรได้ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งตรงนี้จะจะอยู่ในบทที่สามนะคะในบทที่สามเนี่ยเราเราได้บอกในรายละเอียดว่าในการประเมินของสำนักงานเขตเราได้แบ่งกลุ่มโรงเรียนออกเป็นสองกลุ่มในการรับการประเมินนะคะกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่ มีนักเรียนที่จำนวนต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งกลุ่มและอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น โรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนหนึ่งร้อยยี่สิบคนขึ้นไป นะคะซึ่งเราจะแยกออกเป็นสองกลุ่ม ในในเตรียมรับการประเมินและในการประกาศผลเราก็จะแยกผลการประเมินออกเป็นสองกลุ่มเช่นกัน นะคะในมาตรฐานของคุณภาพการประเมินนั้นทั้งสี่มาตรฐานก็จะมี ประกอบไปด้วยสามตัวชี้วัดนะคะ ส่วนเกณฑ์การประเมินมีด้วยกันทั้งหมดสี่ระดับนะคะระดับยอดเยี่ยมระดับดีมากระดับดีแล้วก็ระดับพอใช้ ส่วนเกณฑ์การตัดสินนั้นมีระดับยอดเยี่ยมและระดับดีเยี่ยมก็คงนำเรียนเกณฑ์การประเมินกับเกณฑ์การตัดสิน ให้ทราบ เบื้องต้นพอพอเบื้องต้นในสังเขปโดยแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนในรายละเอียด ที่ท่านทางโรงเรียนจะต้องเตรียมความพร้อมต่างๆซึ่งเราเรามีคณะทำงานที่ทาง ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะหลายๆท่านได้มาช่วยกันกำหนด องค์ประกอบรายการประเมินแล้วก็ระดับค่าคะแนนนะคะซึ่งในรายละเอียดก็อยู่ในคู่มือของเล่มที่เราจะเตรียมแจกให้กับทางโรงเรียนหน้าตาแบบนี้นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับการให้ข้อมูลในเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ